คุณผู้ชมคะเรามีคลิปนาทีชีวิตนะคะที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่เขาใหญ่แล้วก็มีช้างป่าเขาใหญ่เนี่ยโอ้โหไล่ตามมาข้างหลังเลย
ค่ะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวบอกว่าตกใจมากทำตัวไม่ถูกถอยรถหนีนะคะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยทางสถานที่ท่องเที่ยวก็บอกว่าจริงๆแล้วนักท่องเที่ยวเวลาไปเที่ยวก็ต้องเคารพป่าเคารพสัตว์ป่าด้วยคือต้องเคารพกันทั้งสองฝ่ายเพื่อความปลอดภัยของคนเองแล้วก็ความปลอดภัยของสัตว์ป่าด้วยนะคะเราไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะคุณผู้ชมคะ
อืม ค่ะ
ไปตรงนู้นอ่ะประมาณยี่สิบกว่าตัว ตอนนั้นอ่ะ
นี่เป็นคลิปนาทีที่รถกระบะบรรทุกนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสังเกตรถกระบะนะคะ มีนักท่องเที่ยวอยู่
เต็มเลยล่ะ
ที่รถกระบะต่างชาติเนี่ยค่ะชาวต่างชาติเต็มเลยนะคะ
ค่ะ
กำลังถอยกลับแบบนี้
อืม
เพราะว่าด้านหน้ามีอะไรมีช้างป่ากำลังเดินพุ่งมาเลยนะคะคุณผู้ชม
ตัวใหญ่
รถนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่ใช้รถใช้ถนนในเส้นทางนั้นก็ตกใจ ทำตัวไม่ถูก ถอยกลับไปตั้งหลักก่อนดีกว่า
ค่ะ
คือช้างก็ไม่ได้วิ่งอะไรมาเร็ว
อืม
แต่ก็น่าตกใจ
คือการเห็นเขายืนจังก้ากลางถนนนั่นก็เราเดาไม่ได้ว่าเขาจะตกใจจากเราไหม
ใช่
เขาจะอารมณ์ดีหรืออยู่จะหงุดหงิดขึ้นมาหรือเปล่า
เจ้าของคลิปคือคุณจำเนียนแกล้วกล้านะคะเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าปกติก็ใช้เส้นทางนี้บ่อยนะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยเจอช้างป่าออกมาอาละวาดหรือว่าแสดงพฤติกรรมเกรี้ยวกราดแต่ว่าครั้งนี้เจอเขาก็ตกใจไปฟังเสียงเขาหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงในวินาทีที่เจอช้างป่าเดินมานะคะ
อะไรประมาณนี้ เราเห็นช้าง เดินเกรี้ยวกราดอยู่ เดินเกรี้ยวกราดแล้วก็สักหน่อยก็ ไม่เท่าไหร่พออีกสักได้สักสิบนาทีช้างก็ไปล้มต้นไม้เลย
ที่ตรงนั้นนะครับจุดที่มันทำให้ช้างเกิดการเกรี้ยวกราดเนี่ยเกิดจากอะไรครับ
น่าจะช้างจะเดินไม่ได้เพราะติดรถมากกว่าหรือว่าหรือคนไปล้อมอะไรประมาณนี้นะ รถมันติดใช่ไหมแล้วช้างเขาก็จะเดินเดินไม่ได้ เขาจะเดินมา หาทางออกจากถนนน่ะเขาก็เดินไม่ได้
อืมท่าเดินของช้างป่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือเดินมาไม่เร็วเดินมาช้าๆไม่ได้วิ่งมาแต่เดินมาแล้วไปล้มต้นไม้อะ
ค่ะ ใช่ คือเขาบอกว่า คือดูมีอารมณ์เกรี้ยวกราดแหละอยู่แล้ว คือมันยังไม่ได้พุ่งมาทำร้ายคน แต่ว่าลักษณะดูงุ่นง่านแล้วล่ะ
คือเหมือนกับว่าคือช้างต้องการจะเดินต่อเดินไม่ได้เพราะว่ามีรถอยู่
ติดรถ ค่ะ
ก็เลยต้องเลี่ยงเดินเข้าป่าไปคงจะหงุดหงิด
หงุดหงิด
ก็เลยล้มต้นไม้ซะเลย
อา
แม่บ้านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คุณกนิษฐาบุญเพิ่มบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าสาเหตุที่ทำให้ช้างป่าเกิดอาการเครียดเนื่องจากว่ากรุ๊ปทัวร์นั่นแหละนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะช้างก็เลยถูกรบกวนนะคะไปฟังเสียงแม่บ้านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ
อืม
ต้องเคารพช้างดีไหม
กรุ๊ปทัวร์จอดดูเยอะๆถ่ายรูปเยอะๆเนี่ยเราคิดว่ามันส่งผลกระทบอะไรกับช้างไหม
ก็ทำให้ช้างอารมณ์เสียค่ะ ช้างเครียดได้ค่ะเพราะช้างเขาจะอยู่ธรรมชาติของเขาจะไม่ให้ใครรบกวน เขาจะหากินของเขาอย่างเมื่อเช้าเนี่ยออกตัวหนึ่งใช่ไหมเขาตอนนี้ชื่อน้องฮาเบียงเขาไม่เขาไม่ได้ทำร้ายใครนะคะแต่ช้างแต่แต่ว่า นักท่องเที่ยวจอดรถดู ดูเขาเหมือนว่าเขาเป็นสัตว์ดูเล่นอะไรประมาณนั้นแทนที่เออจะไปกันได้ก็ไม่ไป
คุณกนิษฐาก็บอกกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วธรรมชาติของช้างป่าเขาก็อยู่ตามธรรมชาตินั่นแหละไม่อยากให้ใครไปรบกวนนักท่องเที่ยวก็ควรจะเคารพสถานที่เคารพในสิทธิของช้างด้วยนะคะถ้าหากว่านักท่องเที่ยวหรือคนที่ใช้เส้นทางบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่พบเห็นเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้โทรศัพท์ไปแจ้งได้ค่ะสายด่วนหนึ่งสามหกสองนะคะ